เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิแล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ภารกิจเรื่องกังวล ในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานการศึกษาและเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่า ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายกับลูกโป่งอย่างนั้น เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง หรือคล้ายท่อเป็นท่อแก้วท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็รวมใจของเรา ใจที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั้น รวมกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่น และก็ที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทุกพระองค์ ท่านเริ่มต้นหยุดใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว ท่านจะหยุดใจนิ่งดังนี้ เมื่อท่านคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งชีวิต มันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนัง ทั้งมัน ถ้าไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็จะไม่ลุกจากที่ แล้วท่านก็เริ่มหยุดใจของท่านที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ท่านหยุดนิ่งเฉยๆเบาๆสบายๆพอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น แล้วแต่ กำลังบารมีที่สั่งสมมา หรือบางทีโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะเป็นดวงที่ใสใส บริสุทธิ์ ใสเหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยบ้าง หรือใสเกินใสเนี่ย ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดวงนี้ ดวงกลมๆใสๆนี้ พระเดชพระหลวงปู่ของเราท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่า เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนะ บรมโพธิสัตว์ทั้งหลายก็หยุดนิ่งอย่างนี้แหละ พอตกศูนย์ก็ดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ แต่หลังจากนั้นท่านก็ทำหยุดทำนิ่งเรื่อยไปเลย ไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้ หยุดนิ่งกลางดวงนั้น ที่เห็นด้วยใจ ใสบริสุทธิ์นั้นเรื่อยไปเลย แล้วก็เห็นไปตามลำดับ คือมีสิ่งให้เห็นนะผุดเกิดขึ้นมา ในกลางดวงธรรมนั้น เป็นลำดับไปเรื่อยๆเลย ตั้งแต่เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นก็ เห็นหรือเข้าถึงดวงศีล ที่มีอยู่แล้วในตัวนะ กลางดวงศีลเห็นดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็เห็นดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็เห็นดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็เห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นเป็นชุดไปเลย แต่ละดวงกลมรอบตัวเหมือนกัน แต่ว่าความใสบริสุทธิ์ต่างกัน ยิ่ง ดวงที่ผุดขึ้นมาภายหลังจะใสกว่าดวงเดิม เป็นอย่างนี้แหละชุดหนึ่งมี6ดวง แล้วก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดซึ่งอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นตัวเองเกิดขึ้น ในกลางกาย นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนานิ่ง สงบ หันหน้าออกทางเดียวกับตัวของเรา หน้าตาเหมือนตัวเราเลย แต่ว่าอยู่ในวัยเจริญที่สวยสดงดงามกว่า สงบนิ่ง เมื่อถูกส่วนเข้าก็ ใจของกายมนุษย์ละเอียดก็จะเข้าไปในกลางนั้น ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็เห็นไปตามลำดับ คือเห็นดวงธรรมเป็นชุด ชุดละ6ดวงนั่นแหละ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะ แล้วก็เข้าถึงกายทิพย์ หยาบ กายทิพย์ที่มีลักษณะสวยงาม แต่แตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดเพราะมีเครื่องประดับ